ตื่นไหม อืม ตื่นครับตื่นตื่นตื่นเมื่อนี้เขาถ่ายคลิปกันแน่ตื่นแล้วเฮ้ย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 
โอ้ ยแก้มแก้มรัว
ไม่สุครับวันนี้เขามีนัดกันจะถ่ายคลิปนะครับเนาะเขานัดกันเป็นเก้าโมงครึ่งนะครับแต่เร็วก็ เก้าโมง จำไรเศร้าเนาะสิบโมงละสิบโมงจำไรเศร้าครับก็ห้องสามเก้าครับไปตื่นเลยครับมีก็เร็วก็แต่อย่าโม่ครับกำเขาถือกับปกมัน เขาเลยปลุกให้มันตื่น อันนี้เป็นปอกที่สามครับแต่อย่าไปโม่กำยาว กำเยอะอันนี้เป็น น้ำมันเนี่ยฮะเป็นน้ำมันก็ได้เพราะว่าน้ำมัน ร้อนสันเนี่ยเนาะ
ความไตแต่ฮู้ว่ามันฮ้องว่าหือ
ร้อนสัน ความไทยของความไทยมันร้อนสันเนาะเป็นน้ำมันเนี่ยอันนี้เป็นการถ่ายคลิปแกงเลนๆด้วยค่ะเนาะอันนี้เป็น
แต่ว่า
เขาปั่นตามคนนอนคนลุกลาเองเนาะ
คนนอนดึกลุกลา
คนนอนลุกลาปกสามเก้าผมยอมตื่นอ่ะมันกลายเป็นรอบที่สามอ่ะ
อ่าน้ำมันในอย่าไปเฮ็ดเยิงหั้นนะในเฮาเฮาเฮา เฮาโตยมาเนาะเฮาโตยมา
เอาตัวมา
เฮ็ดมาอีออดๆเนี่ยนะอย่าไปเฮ็ดเยิงนะ
ไปเฮ็ดยังครับมีเฮ็ดยังค่ะลาไว้ว่าอ่ำลีเฮ็ดยังอีกครับอ๋อน้ำมันยาอ๋อน้ำมันยาเลยก็โอ้เผาเลย อยากอยากอยากต้องเอาซับไลน์ไหนวะ เอาที่ไหนดีเอาที่ไหนเอาที่ไหนครับ เนี่ย เดี๋ยว
โอ้น้ำมันหี เออตื่นนะตื่นได้บ่
มันเต้เขายากหลายมอฮะ มันเต้เขายากหลายมออ่ะ
มันนั่นกันหลายโมง
เออมันอะไรมอเก้าโมงกึ่งฮะ
เมื่อวานนะ เมื่อวานนะนอนตีสอง
เออเหียงเล่นเกม
เอาวี เอาวี
เออ เล่นเกม เออ
ไม่กูลงไม่วะ
ลูกแอะลูกแอะ เออเครียด เซ็งละ
อันนี้
อ๋อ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 
ก็แน่เนาะเป็นต่างของก้นตี
นอนลึกลุกละ
นอนลึกลุกลาฮะก็นัดกันเก้าโมงครึ่งเลยเนาะเก้าโมงสิบโมงเช้าก็ไปตื่นเลยเนาะ
มันดักกันนอนในโซฟาครับ
แต่มันมันมันกลับในโซฟาเนี่ยมันจะง่าย
เอาอะไรมา
เฮ้ย อะโหลคนนี้นอนอยู่
สิบโมงนะย่อยรัว
เออเมื่อวานนอนหลายโมงตีสองเฮียงเล่นเกม
รัวดีกว่านะ
นั่นหลายโมงเก้าโมงครึ่ง
กระมงครึ่งอ่ะ
กาแฟไม่โป๊กอะโป๊กอะ
เดี๋ยวจุดทำน้อยนะ
โอเคโอเครู้ไหม
ผีมาก
ผีเหี้ย ก็เยี่ยวกลางเนาะมันตามกันก้น นอนลึกลุกลายอินเนี่ยเนาะ ก็ มีอย่างครับกำเขาก็เดี๋ยวถ่ายคลิปกันต่อนะครับ ครับ